สวัสดีนะครับเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพบกันเช่นเคยนะครับวันนี้คุณครูก็จะมาสอนนะครับเกี่ยวกับรายวิชาสังคมศึกษานะครับศาสนาและวัฒนธรรมนะครับวันนี้ก็เป็น อี พี แรกนะครับหลังจากช่วงสถานการณ์โควิดนะครับเราก็ได้ มาสอนต่อจากที่เราสอนตอนเปิดเรียนนะครับก็คือคุณครูก็ขอเริ่มเป็น อี พี หนึ่งนะครับก็คือเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวันนี้นะครับก็คือความหมายของผู้ผลิตและผู้บริโภคนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวเราจะไปรับชมนะครับรับฟังกันเลยนะครับว่าความหมายของผู้ผลิตคืออะไรผู้บริโภคคืออะไรเดี๋ยวเราไป ชมพร้อมๆกันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลย นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปเลยนะครับ จุดประสงค์ของวันนี้นะครับก็คือนักเรียนจะต้องอธิบายความหมายของผู้ผลิตและผู้บริโภคได้นะครับแยกได้ว่าใครคือผู้ผลิตใครคือผู้บริโภคนะครับแล้วก็เห็นความสำคัญของการใช้ทรัพยากรนะครับที่นำมาผลิตสินค้าและบริการอย่างคุ้มค่านะครับ อ่ะ มาดูอันนี้ครับ เด็กๆเห็นไหมลูกว่า ทั้งหมดนี้นะครับคือผู้ผลิต นะครับ ทำไมถึงเรียกว่าผู้ผลิตอ่ะไปดูครับอย่างรูปแรกเขากำลังทำอะไรลูก นะครับอันนี้เขากำลังเย็บผ้าใช่ไหมลูกกำลังผลิตเสื้อผ้าเห็นไหมครับเขากำลังเสื้อผ้าอย่างที่สองเขาทำอะไรครับ อ่าเขากำลัง ดำนานะครับซึ่งเขาก็กำลังผลิตอะไรครับ อ่าผลิตข้าวนะครับที่เราทานนี่เองนะครับผลิตสินค้าซึ่งสินค้าของเขาก็คือข้าวเห็นไหมครับ อย่างนี้ลูกเก็บอะไรเอ่ย อ่ะมาดูต่อดูต่อนะครับอย่างรูปนี้ เห็นไหมครับ อ่าเขากำลังเก็บอะไรเนาะอาจจะเก็บอะไรสักอย่างนะครับ เดามันน่าจะเก็บดอกมะลิใช่ไหมครับอ่าอันนี้ก็คือผลิตดอกมะลินั่นเองนะครับ ไปดูอีกอันอ่าอันนี้พ่อค้าทำอะไรครับขายอะไรนี่ มีครก มี มะเขือเทศมีมะนาวมีแตงอ๋อส้มตำไก่ย่างนั่นเองนะครับเห็นไหมครับเขาก็คือ ผู้ผลิตนะครับผลิตอาหารนะครับหรือบริการนะครับอันนี้ขายอะไรครับเห็นไหมลูกเขาผลิตอะไรเอ่ย อ่าผลิตเครปนั่นเองเครปญี่ปุ่นใช่ไหมลูกอ่า ว่าเด็กๆคุณครูน่าจะชอบทานเครปญี่ปุ่นคุณครูก็ยังชอบเลยนะครับ แล้วก็ส่วนอีกรูปนึงครับอันนี้โอ้โห มีอะไรบ้างเนาะนี่ทั้งขนมจีบทั้งกุ้ยช่ายเยอะไปหมดเลยนะครับทั้งขนมหวานใช่ไหมลูก นะครับอ่าทั้งหมดนี้นะลูกก็คือผู้ผลิต นะครับผู้ผลิตสินค้าและบริการใช่ไหมลูกนี่ก็คือเป็นผู้ผลิตนะครับ ต่อไปเราจะไป รู้จักผู้บริโภคกันบ้าง อ่ะผู้บริโภคคือใครครับ เอาสมมุติอย่างเราเนี่ยลูกเป็นอะไรได้บ้างของเราเนี่ยลูกเป็นได้ทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคเลยแต่ตอนนี้เราเป็นเด็กเราอาจจะ เป็นผู้บริโภคเป็นหลักใช่ไหมครับเพราะว่าเรายังเป็นเด็กอยู่เรายังไม่อาจสามารถผลิตอะไรได้ มากมายที่จะพอมา จำหน่ายได้นะครับแต่เรายังเป็นผู้บริโภคอ่ะอย่างเช่นอ่ารูปภาพแรกเขากำลังทำอะไรครับ อ่าเขากำลังซื้อมะม่วงนะครับซื้อมะม่วง นะครับเห็นไหมครับผู้หญิงคนนี้ก็ทำอะไรลูกอ่ากำลังเลือกซื้อเสื้อผ้า เห็นไหมครับ สินค้าเลือกซื้อสินค้าอันนี้เขาเลือกซื้อขนมหวานเห็นไหมลูก อย่างในนี้เขามาที่ร้านอะไรลูกน่าจะเป็นร้านกาแฟใช่ไหมครับเป็นบริการใช่ไหมครับเขาก็มารับ เป็นผู้บริโภคนะครับมารับบริการนะครับใช้บริการอันนี้นะครับหรืออาจจะเป็น ไปซื้อของนะห้างสรรพสินค้าเห็นไหมครับหรือจะใช้บริการรถเมล์นะครับ คนเหล่านี้นะครับหรือ สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็คือผู้บริโภคซึ่งก็เหมือนเรานั่นเองครับก็เหมือนเราไป ซื้อของจากร้านค้าไงครับก็เหมือนเราเป็นผู้บริโภคหรือไปใช้บริการหรือเราไปตัดผมใช่ไหมครับคุณครูก็จะไปตัดผมคุณครูก็ไปใช้บริการการตัดผมใช่ไหมครับซึ่งคนที่ทำอาชีพตัดผมเขาก็คือเป็นผู้ผลิตคุณครูก็เป็นผู้ใช้บริการนะครับหรือผู้บริโภคนั่นเองนะครับ อ่ะไปดูกันต่อ นะครับ ความหมายของผู้ผลิตและผู้บริโภคอ่าผู้ผลิตและผู้บริโภคใช่ไหมครับอ่ะผู้ผลิต คือผู้ที่นำปัจจัยการผลิตมาแปรรูปสินค้าและบริการเพื่อตอบความเพื่อ ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค เช่น ชาวนาอ่าเช่นชาวสวนผลิตพืชผักใช่ไหมลูกผลไม้เพื่อจำหน่ายแก่ผู้บริโภค อ่า อย่างบ้านเรามีอะไรลูกอย่างบ้านเรา มีการ ปลูกข้าวโพด นะครับ อ่าเป็นชาวไร่ใช่ไหมลูกเป็นปลูกข้าวโพดเพื่อ อะไรครับส่งขายให้กับนายทุนเพื่อไปผลิตเป็น อาหารให้แก่สัตว์ใช่ไหมครับอ่า หรืออาจจะนำไปเข้าโรงงานใช่ไหมลูกก็คือเราเป็นผู้ผลิตนะครับเสร็จแล้วเขาก็จะนำไปแปรรูปแล้วก็จำหน่ายแก่ผู้บริโภคนะครับนอกจากนี้มีอะไรอีกบ้านเราเอ๊ะอย่างเช่นหอมอ่าหอมแดงกระเทียมใช่ไหมครับบ้านเราก็จะเป็นบ้านเราพ่อแม่เราก็จะเป็นผู้ผลิตนะครับแล้วก็จำหน่ายให้แก่ผู้บริโภคก็คือผู้ซื้อนั่นเอง ต่อไปเห็นไหมครับชาวสวนปลูกผักหรือผลไม้นะครับ ผลไม้หรือผลผลิตที่ได้เห็นไหมลูกผลผลิตใช่ไหมครับเมื่อเรามีการผลิตเราก็จะได้ผลผลิตก็คือผักผลไม้เห็นไหม อ่า เห็นไหมเหมือนที่คุณครูว่าเลยช่างทำผมเปิดร้านทำผม นะครับเป็นผู้ให้บริการตัดแต่งทรงผมแหมเหมือนคุณครูคุณครูก็ตัดเพิ่งมาตัดมา อ่าเห็นไหมลูก ชาวสวนช่างตัดผมก็คือผู้ผลิตนั่นเองนะครับเห็นไหม อ่าทีนี้ไปดูผู้บริโภค พวกเราเนี่ยถือว่าเป็นผู้บริโภคเลยนะครับก็คือผู้ที่นำเงินหรือสิ่งของนะลูกอ่านำเงินนี่แหละนะครับไปแลกเปลี่ยนเป็นสินค้าหรือบริการใช่ไหมครับเพื่อให้ได้สินค้าและบริการมาสนองความต้องการเพื่อให้เกิดความสะดวกสบายอ่ะ สินค้ากับบริการคุณครูเคยสอนไปแล้วรอบในรอบที่แล้วสินค้าอ่ะยกตัวอย่างสินค้าสิลูกก็อย่างเช่นนะครับก็อย่างเช่น อ่ะ ขนมนมที่เป็นกล่องใช่ไหมลูกส่วนบริการก็อาจอย่างเช่นบริการตัดผม นะครับบริการนวดสปาใช่ไหมลูกไปใช้บริการปั๊มน้ำมันอย่างนี้ก็เป็นได้นะครับอ่า นะครับต่อไปครับไปดูครับผู้บริโภคจะนำเงินมาซื้อผักผลไม้เพื่อประกอบอาหารเห็นไหมครับผู้บริโภคก็คือจะเป็นคนที่ นำเงินนะครับหรือนำสิ่งของไปแลกเปลี่ยนกับสินค้าหรือบริการนั่นเองนะครับเพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเองอย่างเช่นเราอยากทำกับข้าวหรืออยากกินกับข้าวเราก็นำเงินไปซื้อกับข้าวใช่ไหมลูกอ่า หรืออาจเราจะไปเติมน้ำมันเราก็จะนำเงินของเราเพื่อไปแลกกับน้ำมันของปั๊มน้ำมันใช่ไหมครับนะไปดูกันต่อครับ อ่าโอเคแล้ว นะครับหลังจากนี้นะครับอ่าคุณครูก็จะมีใบงานนะครับ ให้เด็กๆนะครับแยกว่าใครเป็นผู้ผลิตใครเป็นผู้บริโภคอ่ายกตัวอย่างเช่น ลุงสานตะกร้าไม้ไผ่ นะครับ อ่ะ ลุงศักดิ์สานตะกร้าไม้ไผ่และสานเก้าอี้ไว้ให้ ไว้ขายนักท่องเที่ยว ลุงศักดิ์เป็นเป็นผู้ผลิตหรือผู้บริโภคครับลุงศักดิ์เป็นคนเป็นคนทำนะเป็นคนทำนะครับ เด็กๆตอบให้คุณครูด้วยนะครับคุณครูจะส่งใบงานไปให้นะครับอ่า นะครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปดูสรุปของวันนี้ที่เราเรียนวันนี้นะครับอ่าสรุปบทเรียนของวันนี้นะครับก็คือ ความหมายของผู้บริโภคและผู้ผลิตและผู้บริโภคนะครับอ่าไปดูผู้ผลิตก่อนผู้ผลิตก็คือผู้ที่นำปัจจัย การผลิตมาแปรรูปเป็นสินค้าและบริการนะครับเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคก็อย่างเช่น ชาวสวนปลูกผัก นะครับผลไม้นะครับก็คือผลผลิตก็คือได้ผักผลไม้เพื่อที่จะนำไปขายใช่ไหมครับ ส่วนผู้บริโภคก็คือคนที่นำเงินไปซื้อนั่นเองนะครับ อ่าหวังว่าเด็กๆคงไม่จำสับสนนะครับผู้ผลิตก็คือคนทำเนอะผู้บริโภคก็คือคนซื้อคนใช้นั่นเองนะครับจำไว้ง่ายๆแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็อ่าบทเรียนครั้งต่อไปคุณครูจะพาไปรู้เกี่ยวกับสินค้าน่ารู้นะครับอ่ามาดูที่แบบใบงานเราเหมือนเดิมใบงานนะครับก็คือให้เด็กๆนะครับ อ่าเลือกระหว่างผู้ผลิตและผู้บริโภคนะครับแล้วเติมลงไปนะครับใบงานนี้ถ้าคนไหนไม่สะดวกปริ้นก็อาจจะคัดลงใส่สมุดเลยก็ได้นะครับคุณครูไม่ว่ากันขอแค่ให้มีใบงานมาส่งคุณครูนะครับก็คือมีทั้งหมดแค่เจ็ดข้อเองนะลูกนะครับเป็นสถานการณ์เหตุการณ์ต่างๆต่างๆนะครับว่า ใครคือผู้ผลิตและใครคือผู้บริโภคนะครับหากนักเรียนยังไม่เข้าใจสามารถมาเปิดทบทวนซ้ำอีกได้ใน YouTube ของคุณครูนะครับหรืออาจจะ โทรติดต่อคุณครูมาเลยได้โดยตรงเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็ ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีเด็กๆทุกคนนะครับ